วันนี้เราอยู่กับพี่เจมมาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปีนี้พี่เจมมี mission ว่าอยากกางเต็นท์เข้า
ไปแคมปิ้ง
camping ให้ได้
ใช่จริงๆมีมาหลายปีแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ไปสักที
การตั้งแคมป์มันต้องเริ่มจากเสื้อผ้าก่อน แค่นั้นเลย
แต่ชุดเรามาเรามาด้วยกัน
เออเนี่ยมาด้วยกัน
ไม่ใช่เต็นท์ว่ะ
เตียงเปล่า
ระนาด ระนาด
จริง
หนึ่งสองสามอ๊บ
เหนื่อยแล้วอะ
ถูกมาก
อ่านี่ไงสองเสา
ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey ถ้าโลกนี้ไม่มี GPS Survey
วันนี้เราอยู่กับพี่เจมมาค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ GPS Survey ทุกคนครับสวัสดีพี่เผือกสวัสดีพี่เลยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับครับ ครับ
โอ้ย
นี่ไม่ใช่เจมมาเฉยๆ นี่คืออาจารย์เจมมาของผม
เลยเหรอ
ใช่ใช่
ครับ ขอบคุณครับ
ในในเรื่องในเรื่อง
ในเรื่องของกีฬากอล์ฟ
อ่
อืม
เขาเป็นคนที่พาผมเนี่ยรอดชีวิตมาแล้วถึงสองสนามด้วยกัน
า
สองสนามด้วยกันตีด้วยกันมาด้วยสองสนาม
สองสนามด้วยกัน ใช่ คือ
ทำไมทำไมต้องพารอดรอดชีวิตอะ
จะกลับบ้านอยู่แล้วตอนนั้นจะกลับบ้านอยู่แล้วอาจารย์มามาจับมือไว้แล้วบอกว่า
มันไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นไรพี่เราไปด้วยกัน
สู้สู้สู้
คนละทีมนะ
คู่แข่งอ่ะ คู่แข่งอ่ะ
อ่ะ
หันกลับมาสอนกูคิดดูแล้วกัน
มันไหวไม่ไหวจริงๆมีมีอะไรบ้างที่พี่เจมส์สอนพี่เผือก
มันไม่ไหวแล้ววันนั้นนะ ทุกอย่างวันนั้น
คือ
ท่าจับอะไรอย่างงี้ด้วยไหมเอาเริ่มตั้งแต่ mindset เลยเหรอภายใน
mindset mindset ความ ความคิด
คือ
สู่
ทุกอย่าง
ในสนามเนี่ยพยายามไม่แตะเรื่องสวิงเยอะ เพราะว่ามันแก้ยากแต่
อ่า
มันแก้แล้วเดี๋ยวเละแล้ว
หลัก ๆ เลยคือถ้า mindset มันได้อะมันจะตีได้เลย
หรือกูตั้งแต่ในนี้
ภายในสู่ภายนอก
หรือในนี้ออกมาแล้วก็มาแก้
ใช่ เพราะจริงๆ mindset อะแก้ง่ายกว่าแก้สวิง
ตอนแรกภายในไอ้แบบ
อ่า
mindset เขาเป็นยังไงคะ
mindset เขาเหมือนเขาไม่รู้ว่าตีแล้วมันจะไปไหน คือเหมือนเป็นการเหมือนขึ้นมาจดเนี่ยคือแค่ในใจคือแบบตีให้โดนตีให้โดนผมบอกเฮ้ยพี่ไม่ได้ไม่ได้
อ่า
พี่ต้องบอกเลยว่าฉันจะตีไปตรงนี้เหมือนคนเราจะเดินอ่ะหรือหรือ
เอา อ่
อ่า
จะโยนลูกอ่ะฉันจะโยนไปตรงนี้แล้วมันจะไป
า
แต่ถ้าเกิดเรามาถึงปุ๊บแล้วแบบเออโยนเฉยๆมันไปไหนก็ได้
อ่า
ใช่
อะไรอย่างนี้เป็นต้น
มาด้วยความคิดที่ว่าโดนนะโดนนะตีโดนนะตีโดนนะมือไม้สั่นไปหมด
ใช่แล้วมันจะไม่โดนครับ
อาจารย์เขาช่วยสอนช่วยแก้
ใช่
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราพาไปตีกอล์ฟกัน
ไม่ไม่อยู่ตลาดกินลูกชิ้นอะไรอย่างงี้พอ
ตลาด
อันนี้อยู่ตลาดมารวยปีนี้พี่เจมี mission ว่าอยากกางเต็นท์เข้า
ไปแคมปิ้ง
camping ให้ได้
ใช่จริงๆมีมาหลายปีแล้วครับแต่ยังไม่ได้ไปสักทีหนึ่งคือเราอ่ะไม่มีความรู้แล้วก็สองไม่รู้จะไปที่ไหนด้วย
นอน อ่า
แล้วจริงๆคิดว่าการไปแคมปิ้งเนี่ยต้องมีอุปกรณ์ต้องมีเพื่อนต้องมีอาหารต้องมีสถานที่ดูยุ่งยากก็เลยแบบ
อ่า
ยากนะยากนะ
ไม่ได้ไปสักที
โอเค
แล้วพี่เผือกมี mindset เรื่องการตั้งแคมป์แนะนำกลับไหมมีไหมมีไหม
อาจารย์ครับ
การตั้งแคมป์เอาจริงดิ
เพราะว่าวันนี้ชุดเราแคมป์มาก
มันต้องเริ่มจากเสื้อผ้าก่อน แค่นั้นเลย
แต่ชุดเรามาเรามาด้วยกัน
เออเนี่ยมาด้วยกัน
กีฬาทุกอย่างไม่ว่าคุณอยากทำอะไรคุณจะอยากวิ่งคุณจะอยากตีกอล์ฟคุณจะอยากเล่นแบดแบบพี่วิวคุณจะอยากเข้าป่า
ต้องเริ่มจาก
ครับ
เริ่มจากเสื้อผ้า
อ
เอฟเสื้อ่
inner
า
ผ้าที่มันเนี่ยดูอย่างวันนี้ เคยเข้าแคมป์ไหมไม่เคย
เออ
ทำไม
แต่คุณมีครบเลย กั๊ก
ทำไมต้องใส่กั๊กพี่
ไม่รู้มีเตรียมไว้เผื่อว่าได้ถ่ายรายการเกี่ยวกับแคมปิ้ง
อ๋อ
ก็เลยเออก็เลยซื้อไว้เออแม่งได้ใช้จริงด้วยงั้น
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ได้ครับ
เริ่มจากซื้อของกินก่อน
ซื้อของกินก่อน
อ่าโอเค
ครับ เราจะไป cooking ด้วยเปล่าหรือว่าเป็นซื้อของกิน
เออเออมันต้องซื้อสำเร็จหรือซื้ออะไร
คือซื้อสำเร็จไปเลยเพราะถ้าทั้งคุกด้วยแล้วกลางด้วยไม่น่า
เออ
โอ้ยข่าวที่แล้วเคยคุกแล้วพาเจฟซาเตอร์ไป
รอด
ต้องเตรียมอุปกรณ์ก่อนก่อนกระเทียมสิบห้ากลีบ
อ่ะ กระเทียม
จริงมั้ยเพิ่งได้หนึ่งเองเนี่ย
อ่ะพี่ หนึ่งช้อนโต๊ะกะเอาได้หนึ่งช้อนช้อนอะไรวะ
ช้อนอะไร
ช้อนชาช้อนชา
โอ้โหเกือบแล้ว
แต่ละมือแต่ละ days thousand situation
อยากกินแครอท
ซื้อดีกว่า
เออซื้อกินดีกว่าซื้อกินง่ายกว่า
ไม่สุก
ซื้อซื้อ
ประหยัดเวลาด้วย
โอเค
เอออย่าง
โอเค
รีบกลับบ้านรีบรีบกลับบ้าน
โอเคโอเค
ใช่ใช่กลับบ้านดีกว่าปะ
โอเคไปครับ
โอเคไป
ไปหาซื้ออะไรกิน เราต้องซื้ออะไรบ้างครับคุณเจน
จริง ซื้อได้ทุกอย่างที่อยากกิน
มีงบเท่าไหร่ครับ
ห้าร้อย
ฮะ
แต่ที่นี่ของถูก
อ่า
อ่าโอเค
อ่าที่นี่ของถูกเยอะ
ห้าร้อยห้าร้อย
สวัสดีครับ ต้องเป็นของที่เราจะเอาจากที่นี่ไปแล้วไปกินแล้วก็ยังอร่อยอยู่ด้วย
ไปกิน
เผื่อแบบเต็นท์กลางไม่ขึ้น
อ๋อต้องแบบไม่ยมด้วยเหรอ
เห็นกลางไม่
ยังมีของกินที่กินได้อยู่
จะมีของกินอยู่ น้ำน้ำน้ำผลไม้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะได้เลยได้เลย
ได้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 โอ้โห
ดูแล้วเย็นๆน่าน่าน่าจะแบบ
โอ้ healthy มาก healthy
healthy มากอาจารย์เนี่ยเจออาจารย์อย่างนี้เป็นไงล่ะ
สวัสดีครับอะไรที่แบบเย็นนานที่สุดครับ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งค่ะ
เขาบอกน้ำแข็งไปค่ะ
งั้นเอาน้ำฝรั่งขวดหนึ่งนะครับ
อ่าผมเอามะพร้าวเกษตรอินทรีย์แล้วก็วุ้นใบเตยแก้อ่อนเพลียตอนนี้เลยแก้วหนึ่ง
ตอนนี้ลดความดัน
ใช่ นอนกูนอนมา อ่อนเพลียไปหมด
จริงๆดูดีมากเลยนะครับ
อ๋อเหรอฮะนี่ดาวดาวที่ตอกเหรอฮะโอเค
โอเคครับ อ่ะ
ผมเอาอันนี้แก้วหนึ่งผมจะเดินกินด้วยอ่ะ
งั้นผมเอาอันนี้แก้วหนึ่งด้วย
น้ำฝรั่งแล้วก็น้ำ
ผมเอา
น้ำมะพร้าวครับ
มะพร้าว
มะพร้าวเกษตรอินทรีย์
ขอบคุณครับอยากกินอะไรพี่พี่ชอบกินอะไร
ที่แบบกินได้หมดทุกอย่าง
ต้องกินง่ายๆหน่อยไหมเวลาเราไปถ้าไปถึงแคมปิ้ง
ก็จริง ของแห้งๆของทอดๆอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ผมเดินผ่านร้านเคบับน่าจะโอเคนะ
แบบได้อยู่
ปกติพี่เจมเป็นคนกินอาหารแบบ
ครับ
อืม
ไหน
จริงๆแล้วกินได้หมดเลยแต่ว่า
มีอะไรไม่กินไหม
มีครับตอนแรกปกตินะไม่ค่อยกินกะเพราผัดกะเพราผมไม่กิน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยแปลกนะ
แต่ผมกินผัดกะเพราเนื้อ
เท่านั้น
อืมอืม
ใช่เพราะว่าผมรู้สึกว่ากลิ่นเนื้อเนี่ยมันมันแรงพอที่จะสู้กับกลิ่นผัดกะเพราได้
อ๋อเออเออเงื่อนไขแปลกดี
อ่า
หรือหรือเราแค่ไม่ชอบใบกะเพรา
วุ้นกูออก
ใช่
เฉย
จากปาก
คือคือไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยกินแบบผัดกะเพราหมูหรือผัดกะเพราไก่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็นเนื้อโอเค
เงื่อนไขแปลกดี อืมอืมอืม อ่ะเจอละคอหมูย่างไหม
ๆอย่างอย่างนี้กินไหมคะไส้อะไรอย่างเงี้ยกิน
ได้ครับได้
คอหมูย่างแล้วก็หูหมูชิ้นหนึ่งไส้กินไหมไส้
แล้วก็เครื่องในไม่กินฮะ
เครื่องในไม่กิน
อ๋อไม่กินข้างใน
ใช่แต่ว่าถ้าเฮียอยากกินเอาเลยครับ
หูหมูหูหมูอ่า
แต่ไม่ใช่กินไม่ได้แค่แค่เราเราเลือกไม่ได้กินเท่านั้นเอง
อ่าอันนี้หูได้หูอยู่ข้างนอก
โอเค
เครื่องนอก <laughs> ไปเลย
วันนี้เดี๋ยวผมจะลอง
จริงไหมเคยกินไหม
อ๋อไม่เคยกินเลยเหรอคะ
ลองเดี๋ยวลองไม่ยังไม่เคยกินเดี๋ยววันนี้จะ
เคยกิน
อ๋อ
ลองเลยครับ
กึบกึบ
โอเค
สุดยอดอร่อย
อ่าแค่นี้ฮะ
หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
เฮ้ย
เหนียวเหนียว
เฮ้ยเกี๊ยวนี่น่าสนใจของทำลายสุขภาพเลยแบบ
เกี๊ยวเกี๊ยวอ่ะ
ของทอดเนี่ยเอาอย่างละอย่างละนิดๆหน่อยๆ
เขาขายเนี่ยชุดชุดละสาม
อย่างละนิดหน่อยครับผม
mix mix ห้า
รวมกัน
นะครับ
ห้าสิบ
ห้าสิบได้ไหมคะ
อ่า mix อ่าไป
นี่ครับร้านที่ตะกี้จะเดินกลับมา
อ่าไปเราไปได้ได้เคบับพอดีเลยอ่ะ
เอาเป็นไซส์ M ไม่ใส่ชีสครับ
แต่พี่เจมดูกินแบบสุขภาพเหมือนกันนะ หรือว่าแค่ไม่ชอบชีสเฉย
บางอย่างจะกินชีส
เออชีสนี่
ๆอ่าแล้วแต่บางอย่างใช่ไหม
ด้วยบางอย่างจะไม่กินใช่ครับก็เหมือนอารมณ์แบบกะเพราครับกินกะเพราแบบนี้ไม่กินแบบนี้
อืม
บางคนก็บอกว่าเรื่องมากนะแต่คือเหมือนเรารู้ว่าเราชอบอะไร
อ่าเรียบร้อยอ่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับประมาณนี้ครับ
เดี๋ยวเราอาจจะหาอะไรอีกนิดหน่อย
ครับผม
แล้วก็ไปที่แคมป์กัน
อยากรู้ว่าแบบถ้าวันนี้พี่เจมส์กางเต็นท์กับพวกหนูกับพี่เผือกเนี่ยจะผิดหวังไหมที่แบบประสบการณ์กางเต็นท์ครั้งแรก <laughs> เป็นแบบนี้ <laughs> เป็นเป็นอย่างเงี้ย
งั้นให้ให้ งั้นอย่าให้อย่าให้เจมปักเองให้เจมเหมือนคอยดูจะได้เขาจะยังไม่ได้
อ่า
กางเต็นท์ครั้งแรกนะเขาแค่ดูการกางเต็นท์ใกล้ๆครั้งแรก
ซึ่งเราก็ทำกันไม่เป็น
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก
แล้วเขา แล้วเขาจำอะไร
ไม่ยังไง
กูเดินดีแคทลอนบ่อย
ไม่
แปล
เดิน
ดูจากชุดก็รู้แล้วว่ากางเป็น
ว่าเป็นเหรอ ใช่เพราะว่าเขาแคมป์สุดๆการกางเต็นท์ต้องเริ่มจาก
ไว้ใจชุดผมได้เลยวันนี้
วันนี้เขาเป็นอาจารย์กางเต็นท์ของเรา
ใช่ ปักหมุดปักอะไรเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเราขับรถไปอ่ะ
ได้ครับ
ใช่
ไปขึ้นรถขึ้น
ไปครับ
คุยในรถต่อโอเค
รถขึ้นรถขึ้นรถไป
พี่เจมส์เคยไปใช่ไหมคะที่แคมป์นี้
เคยไปถ่ายละครครับ
อ่างั้นจำทางได้หรือเปล่า ให้พี่เจมส์บอกทางดีกว่า
บอกทางแบบไม่เปิด GPS เงี้ยเหรอครับจำได้คร่าวๆผมรู้แค่ว่าออกไปทางเนี้ยแล้วมันต้องวิ่งไปทางนู้นยูเทิร์นตรงนี้ก่อนแล้วก็ตรงไปเลี้ยวขวาแล้วก็จะอยู่มันอยู่ประมาณตรงนู้นอ่ะพิกัดอยู่ฝั่งนู้นอยู่ตรงนู้นมันไปได้
เจมไม่ควรขับรายการขับรถ ถูกป่ะ ถูกป่ะ
อ่ะลองดูลองไปทางพี่เจมส์
สองทาง
อ่ะลองดูอ่ะลองดูอย่างมากก็วางเต็นท์ไว้ข้างๆไหนเต็นท์
ดู อ่ะลองได้ อย่ามากินบนรถกินบนรถ
เออ
เออเดี๋ยวพี่เจมส์บอกทาง
พอมันรู้ว่าเจมเคยไปถ่ายละครนะเขานี่มันมัน
สบายเลยล่ะ
คอนเทนต์มันป๊อปขึ้นมาในหัวมันละปกติขับรถไปกองเองปะ
เมื่อก่อนเนี่ยจะมีมีมีพี่เขาไปด้วยตลอดเวลามีผู้พี่ผู้จัดการไปด้วยตอนเช้าแต่พอเริ่มขับเองได้เริ่มโตก็เริ่มไปเองหมดเลยครับพอมันขับรถตอนเช้ามันตื่นมันไปถึงกองมันจะไม่มันจะไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ครับ
อ่าฮะ อืม อ๋อเหมือนแบบ
แต่ถ้าเกิดนอนมา
โอ้เนี่ยใช่
ตื่น อันเนี้ยมันจะง่วงมันจะไม่เฟรชแหละ
พี่เจมส์หนูสงสัยมานานแล้ว
ครับ
พี่เจมส์จิอะคำพ่วงว่าจิมาจากจิรายุแต่เจมมาหนูอยากรู้ว่าคำว่ามามาจากอะไรอะคะ
ตอนที่เข้าวงการบันเทิงเนี่ยพี่เอเขาบอกว่าดาราจะต้องมีชื่อแล้วมันจะมีชื่อเล่นและชื่อจริง
ชื่อ อ่า
อ่า
อย่างยกตัวอย่างแบบเจมส์จิรายุ
อ่า อ่า
ค่ะ
อ่าหรือว่าเกตวลินทร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่ของผมมาถึงเจมส์แล้วก็นามสกุลเลย
อ่า อ่า
อ่า
เขาก็เลยบอกเอ๊ะมันนามสกุลจีนคืออะไรซึ่งผมเป็นคนจีนผมก็จะมีนามสกุลจีนด้วยก็คือมา
อ่า
อ่ามา
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของคำว่าเจมส์มา
โทษนะหมาเดียวกับแจ็คหมาไหม
แจ็คหมา
ใช่ครับ
แซ่เดียวกัน
โอ้
ใช่ก็คือแบบย้อน
เขาเรียกแซ่หมา
แซ่มาถ้าเป็นถ้าเป็นจีนแต้จิ๋วอะคือแซ่เบ๊
อ๋อ อ๋อ
อ่าถ้าคนถามคนในเมืองไทยถามว่าเอ้ยแซ่อะไรแซ่เบ๊ครับ
ถ้าเป็นแต้จิ๋วคือ อ่าอ่าอ่าถ้า
อ่า
อ่าใช่แซ่เบ๊ซึ่งอันนี้ก็คือเป็นเป็นที่มาที่ไปของคำว่าเจมส์มา
แต้จิ๋วคือแซ่เบ อืม ก็เลยเป็นเจมมา
ใช่ก็คือเอานามสกุลจีนอ่ะมาใส่กับชื่อจริงของเราจึงเป็นเจมส์มาครับ
อ่ามาใส่ชื่อ
อ่ะถนนใหญ่ถ้าตรงไปอ่ะเราจะเห็นป้ายป้ายบอกทาง
ถ้างั้นเราไปเห็นป้ายกันไหม
ดีดีอ่ะผมว่าเราตรงตรงไปสุดๆเลยครับ
ตรงตรงตรงไปเห็นป้ายกันนะ
ซึ่งโซนเนี้ยมันมีแคมป์เยอะมากก็มาลุ้นกันว่า
ใช่ อืม
เอ๊ะนี่หนามกอล์ฟเปล่าวะ
แคมป์ที่
เลกาซี่
โซนปัญญาป่ะเอาเลกาซี่เหรอ
เลกาซี่ เลกาซี่ปัญญาพี่
อ่า
ใช่
มาลุ้นกันว่าแคมป์ที่พี่เจมส์จำได้อะใช่แคมป์เดียวกันกับที่เราจะไปหรือเปล่า
ปรากฏไปถึงคนละที
แถวนี้แคมป์เยอะ
่ ทำยังไงวะเนี่ย
ผมจำได้ว่าทางเข้าอ่ะมันจะมีนี่เป็นแบบเป็นเป็นเป็นบึงน้ำใหญ่ๆเลยครับที่เขาเล่นแบบกีฬาทางน้ำด้วยอะไร
อ่า
เอ้ยเอ้
อย่างเงี้ย
อ่าอ่าเอ้ย
ยอ่ะอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมอ่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ่า
แต่
า
ถ้างั้นใช่ละ
บึงน้ำอยู่ข้างในนะบึงน้ำอยู่ข้างใน
ใช่ใช่ใช่แล้วทางเข้าไปก็แบบ
เออเออโฟวิวหน่อยโฟวิวเฮ้ยนี่ไงป้ายนิมิต
อย่างเงี้ย โอวิวเบา
เราเราต้องไปไหม
ใหม่จริงด้วย
ๆเส้นทางลัด
ไปนิมิตใหม่แล้วเราควรลัดไหม
ใช่ครับ ลัดก็ได้นะพี่
อ่ะเราลัดก็ลัดอ่ะนิมิตใหม่ก็นิมิตใหม่
ผมเลือกลัดดีกว่า
เจมไปเรียนฮ่องกงตั้งแต่อายุเท่าไหร่
แปดขวบครับผมเกิดที่นี่แล้วแปดขวบแบบไปเรียนที่ฮ่องกง
จำได้ไหมไอตอนที่ต้องเปลี่ยนแปลงย้ายไปเรียนเมืองนอกตอนแปดขวบอะ
จำได้ครับ
ตอนนั้นเรา happy ที่จะไปไหม
ไม่ happy ครับ
นี่ไง
จำได้ว่าที่ไม่ happy เพราะว่าเหมือนไม่ชอบการเปลี่ยนแปลงครับแล้วพอไปถึงนะพี่เราก็คิดว่าภาษาอังกฤษเราก็โอเค
เพราะว่ามีเพื่อน อืม
แต่พอไปถึงเรากลายเป็นเหมือนรู้สึกว่าแบบไม่กล้าพูดไม่กล้าคุยไม่กล้าหลายๆ
อ๋อ
อืม
อย่างอะไรเงี้ยทั้งที่ทั้งที่ฮ่องกงเป็นประเทศที่เขาใช้ภาษาอังกฤษนะความมั่นใจมันไม่มีครับแต่ก็เราก็แบบพยายามเรียนให้ดีพยายามเรียนให้ได้อะไรเงี้ย
เหรอ อืม อืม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 เอาเรียนให้รอด
แต่มันก็ไม่ง่ายเพราะว่าบางทีเรารู้อะแต่เราไม่กล้ายกมือ
อืม อื
เราไม่กล้าทำเราไม่
อืม
มอืม
กล้าพูดก็เลยทำให้เราไม่ได้โดดเด่นมากในการเรียนของเราอีกอย่างหนึ่งที่พี่พี่ถามตอนที่ย้ายไปอ่ะรู้สึกไม่ไม่ไม่โอเคใช่ไหมครับ
อืม อืม อืม
อีตอนย้ายกลับเนี่ย
ไม่โอเคกว่าเหรอ
ไม่โอเคกว่า
เฮ้ยเหรอ
ไม่อยากกลับ
อันนี้งง
อยู่อยู่ทั้งหมดกี่ปีอยู่จน
แปดปีครับ
โอ้มันอยู่นาน
ตั้งแต่แปดขวบถึงสิบหก
แปดถึงสิบหกใช่ก็คือช่วงที่มันเป็นวัยรุ่นจริงๆอะไรเงี้ยจำได้ว่าตอนกลับมาเนี่ยร้องไห้เลยนะ
โห
อ่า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 
feel เหมือนแบบร้องไห้กลัวว่าแบบกลับมานี่จะเริ่มต้นยังไงอ่ะเพื่อนจะ
ต้องมาเข้าชั้นอะไรกลับมาเข้าชั้นอะไรอะ
ผมกลับมาเข้าโรงเรียนอินเตอร์ที่นี่คือเป็น year สิบสอง year สิบสอง ก็คือเหมือนมหก
Year สิบสอง
โอ้
จริงๆอ่ะผมไม่ต้องเข้าก็ได้ครับผมเข้า
โอเค
เอ แบค เลยก็ได้เพราะผมมีวุฒิไอจีแล้วแต่พ่อผมอ่ะตัดสินใจว่าให้ผมกลับมาปรับตัวปีหนึ่ง
อ่าใช่ใช่ไหมอ่า อ่าก็
อ๋อ
เพื่อเพื่อให้เข้าแบบอย่าเพิ่งเข้ามหาวิทยาลัยที่จะเจอแบบเด็กที่โตขึ้น
เป็นก็เป็น อืม อืมอืมอืม
เอาที่มันรุ่นรุ่นเดียวกันก่อนเหมือน
อ่
อืม
มาซ้ำไม่เชิง
า
ซ้ำสักอืมอืม
ซ้ำชั้นแต่ก็จะพูดว่าซ้ำชั้นอีกปีนึงก็ได้
ค่ะ ตามหลักสูตรเด็กไทยสิบหกจะอยู่มสี่
อ่าใช่ครับแต่ของผมจะเร็วกว่าเงี้ยครับ
อืม แต่กลับมาซ้ำเพื่อให้เราปรับตัวด้วยแหละจะได้ไม่ต้องรีบเข้ามหาลัย
ใช่ ใช่ครับซึ่งอันนี้จริงๆเป็นเรื่องที่ผมไม่ได้เล่าให้ใครฟังนะครับเรื่องที่กลับมาตอนกลับมาเนี่ยเสียใจกว่าตอนที่จะไป
อืม เอ๊ะนี่เราเรายังอยู่ในเส้นทางเนาะ
ใช่ อยู่ในเส้นทางพี่
ใช่ใช่
feel อย่างนี้แหละเดี๋ยว
ตรงไปเรื่อย
คิดว่าตรงไปเรื่อย
แล้วเดี๋ยวเราก็
ๆอ๋อ
หาที่กลับรถฝั่ง
ๆต้องกลับรถใช่ไหมอยู่ใช่ต้องอยู่ผมจำได้ว่ามันมันไม่ใช่ไม่ใช่ทิศนี้มันต้องทิศนี้เพราะ
ใช่ค่ะ
โอเคโอเค
ว่าพระ ทิศพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์
อ๋อมันมันเห็นพระอาทิตย์ตกนี่คือมองพระอาทิตย์เว้ย
จำพระอาทิตย์ตก
ใช่เพราะผม
เขาดูทิศอ่ะ
มันมีซีนที่แบบถ่ายแล้วมันเป็นซีนพระอาทิตย์ตกอันนี้เปล่าทางเข้าอ่ะ
ใช่มีบึงด้วย
อ่ะใช่
เมื่อกี้มองไปมีบึงด้วย
ใช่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 
ใช่เดี๋ยวเราหาทางกลับรถมา
เขาอยู่ตรงหัวโค้งพอดีแหละ นี่ป่ะใช่ไหม
ใช่กำแพงเนี่ยครับ
อ่าประตูเมื่อกี้ประตูขาว
เฮ้ยมันไม่มีป้ายเหมือนกันเนาะ
ใช่ไม่มีป้ายครับ
เหมือนเป็นบ้านคนน่ะจริงๆเราอาจจะไม่กล้าเลี้ยวเข้าไปด้วยซ้ำนะ
อ่าถึงแล้วใช่
ว้าว
เออ
นี่ไงนี่ไง
ซ้าย
ซ้ายครับซ้ายซ้ายใช่
ซ้าย แต่นี่เขาเล่นในนี่กันอยู่
ใช่
วันนี้ไม่ที่นี่เขามีแบบกิจกรรมทางน้ำด้วย
wake surf
เนี่ยพี่เห็นไหมตรงนู้นนั่นแหละครับ
จุดที่เราจะกางเหรอ
ที่เราจะกางคือตรงนู้นเลยครับอันนี้เป็นแบบมีห้องน้ำด้วยครับมีห้องอาบน้ำด้วยข้างหลังเนี่ย
แล้วพี่เจมส์แนะนำเหมือนเป็นพี่เจมส์อะที่พาเราสองคนมา
ใช่นี่ใครมา survey กันแน่วะเนี่ย
กางเต็นท์
มันมาสำรวจกันยังไงวะไปถึงที่แล้วไป
ไป เดี๋ยวเราไปดูทำเลดีๆกางเต็นท์กันค่ะ
หาที่กางเต็นท์กัน
แล้วคือพอพี่เจมส์ถืออะมีทรงมากนะ <laughs> แบบซานตาคลอสเหมือนซานตาคลอส
ทำไม ในนี้มีอะไรเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขามีเป็นแปลงๆป่ะเขามี
ใช
ใช่ครับ
เบอร์มีอะไรอ่ยู่ว่าแบบว่า
ผม ไม่รู้ว่าเราจิ้มได้หรือเปล่านะแต่ผมจะบอกว่าแปลงที่สวยก็คือนู่นนะครับริมน้ำ
ริมน้ำ
ใช่
ใช่ครับ
อ่าไป
พี่เจมส์บอกว่า วิวมุมนี้สวยสุด
ใช่ครับพระอาทิตย์ตกตรงนี้ด้วยครับ
โอเค เดี๋ยวเราเริ่มจาก
แล้วนั่งกินเลย
เออเริ่มจากการเก้าอี้แล้วกินแค่นี้แหละเอาล่ะนี่คืออะไรไม่รู้
จบ นั่งกิน นี่คืออุปกรณ์ของเรา
อุปกรณ์ สักอย่างเอาเราต้องแกะดูใช่ไหมดู
ดูดูแล้วน่าจะเป็นแบบเสาหลักของบ้าน
ไม่ใช่เต็นท์ว่ะ
เตียงเปล่า
ระนาด ระนาด
จริง
ใครเอาระนาดมา
นี่ไง
เดี๋ยว
นี่ไง
เดี๋ยวนะ
โหมโรงเหรอ
อ่าเรานั่งเอาเก้าอี้นั่งล้อมแล้วเราก็ค่อยๆแกะกันไปทีละนิดทีละนิดว่าชิ้นไหนทำอุ้ย
เอ้า
ตกใจเลยนึกว่าอ่าโอเคอันนี้อะไรฮะเต็นท์เหรอประกอบให้ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวกางออกมาดูก่อนว่ามันมีอุปกรณ์อะไร
เอาสรุปให้ให้กางโต๊ะหรือกางเต็นท์
กางเต็นท์อ่ะพี่เผือกกางโต๊ะ เดี๋ยวหนูกางเต็นท์กับพี่เจมส์อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่อันนี้กัน
ได้ครับได้มีหมุดเหรอครับ
ใช่ใช่ความสูงนี่ไม่ใช่ละ อันนี้ อันนี้กุลนาถละ
อันนั้นโป่งลางสะออน
เดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยใช่อันนี้ใช่ละ
พี่เจมส์ข้างหน้าก่อนไหมคะจะได้ตึง
ได้แล้วหนึ่งชิ้น
อันนี้เราไม่ได้จับเวลาใช่ไหมครับทุกคน
ไม่จับค่ะ ต้องดึงให้ตึงเลยค่ะ
หนึ่งสองสามอ๊บ
นี่อันนี้อ่าโอ้ยไม่ยากว่ะต่อเลโก้ยังยากกว่านี้อีก เช่าโรงแรมนอนเถอะจริง
เหนื่อยแล้วอะ
ถูกมาก
อ่านี่ไงสองเสา
ไม่แต่พี่พี่เจมดูมีแบบมีทรงนะ
เอ๊ะโต๊ะเสร็จแล้ว
เย้
เอา
ฮัลโหล
แท็กมือ
อาจารย์อาจารย์อยากอยากไฮไฟ
ไม่เอา
โอเคโอเค
ด้วย
ไม่เอาอะไรแล้วอุ๊ย
เออไม่เอาอะไรแล้วเดิน
ไม่เอาแล้ว เนี่ยชนะพอชนะเล่นเกมชนะก็จะไปเลย
อุ๊ยอันนี้คือเราเสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้วนี่เหมือนเต็นท์กลางได้แบบยากไหมกางเต็นท์
น่าจะง่ายกว่าต่อโต๊ะ เออตกแต่ง
ตกแต่งตกแต่ง
อ๋อพี่เผือกทีมบอกว่าโต๊ะไม้กลับด้านค่ะ
ไม่เป็นไรมั้ง
ใครทำใครแก้
ทำไมอะมันจะสะดุดยำมึงหรือไงหรือ นิดนิดหน่อยหน่อย ได้ละสุดยอดเฮ้ยสวยจริงนะ
ใช่ไหมครับ
บทเรียนที่ได้จากการกางโต๊ะและกางเต็นท์ด้วยตัวเอง
ใช้คำว่าบทเรียน
ใช้คำว่าบทเรียนก็ไม่ดีละ
บทเรียน
ขออนุญาตเอาเอา
ได้
คือ
ช้อนนะ
ได้เอาเลย
สนุกสนานดี
ยังอยากไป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 แคมป์อยู่นะแต่ว่าคงไม่ใช่รูปแบบนี้
อยากครับยังอยากใช่
เปลี่ยนเพื่อนร่วม
หรอกอาจจะต้องต้องเป็นแบบว่า
ร่วมทีม
ไม่ไม่คือผมว่ายังอยากอยู่ครับ
รถบ้านไหมรถบ้าน
อาจจะต้องมีอุปกรณ์เพิ่มเติมนิดนึงอำนวยความสะดวกหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่ายังอยากมี
อืมอืม
feeling แบบนี้อยู่อาจจะเป็นหน้าหนาวอาจจะอย่างที่บอกอาจจะต้องมีรถมาด้วย
อ่าต้องหน้าหนาวต้องหน้าหนาว
ไปกลางกับพี่เผือกได้ไหมคะ
ได้
ไม่แต่พี่ไม่ไปพี่ไม่ไปแล้ว
ไม่ไป
ได้ เจมบอกได้แต่พี่ไม่ไปแล้ว
เขาบอกว่าได้แต่ไม่
ไม่
อืม
ไป
ไปแล้ว
ไม่ไปแล้ว
เจอกันที่สนามกอล์ฟ
ดีกว่าดีกว่า
เจอกันในเกม
ได้อย่างนั้นได้
ไม่ใช่ทางเหรอเราชอบหมวกมาก จับแคบใส่หมวก
น่ารักดีครับ
แล้วใครซื้อมาอยู่ในถุงแดง
เหมือนไม่อยากไปนะแต่ชุดเต็ม
อืม
เหมือนไม่อยากตกแต่งแต่ใส่หมวก ทำอยู่คนเดียว
สมัยเด็กๆนี่เด็กชายเจมมานี่เป็นเป็นคนยังไงเอาเอาที่ไทยก่อนเวอร์ชันที่ไทย
ครับ เวอร์ชันที่ไทยเหรอครับก็เออ
อืมเฮฮาไหมเด็กเรียนไหม
พยายามเรียนไม่ชอบเรียนมากแต่ก็คือพยายามอยากทำให้ดีอยากทำให้ทุกอย่าง
อืม ไม่เกไม่เกเร
ไม่เกเรครับไม่เกเรแล้วก็เออเป็นเด็กตามเพื่อนเพื่อนเล่นบอลก็เล่นเพื่อนชอบอะไรก็ชอบตามที่ฮ่องกงก็เหมือนกันครับเพื่อนชอบฟังเพลงอะไรก็ฟังตามเพื่อนมารู้ตัวจริงๆว่าตัวเองชอบทำอะไรชอบ feel ไหนอะไรเงี้ยก็คือน่าจะประมาณสิบสามแล้วแหละครับอ่ะชอบกินอะไรชอบเล่นเกมแบบไหน
ไม่เกเร อืม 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 อ่าอ่าอ่า
กีฬาแบบแต่ที่ผ่านมาคือก็จะมีกีฬาที่ชอบตลอดก็คือกอล์ฟ
อืม
อืม
รู้ตัวเองเลยว่าตัวเองชอบกอล์ฟ
คือไม่ใช่แค่ว่าคุณพ่ออยากให้เล่นแต่เราเองเราก็ชอบด้วย
ชอบด้วยถูกต้องครับใช่
เคยคิดแบบว่าจะไปแบบ turn pro อะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
เคยครับถ้าผมไม่เป็นนักแสดงครับผมน่าจะเป็นนักกีฬาเป็นสิ่งเดียวที่ผมคิดว่าผมทำได้ดีผมว่าผมเป็นคนมีวินัยพอที่ผมจะทำได้
ไปแน่ อืม อืมอืมอืม
เป็นคนที่มี skill
อ่ะ
ประมาณนึง
sense sense ทางด้านกีฬา
ครับใช่ไม่ได้ชอบอะไรเยอะ
อืม
ชอบอยู่ไม่กี่อย่างแล้วเวลาชอบเนี่ยก็จะจริงจังกับมันอยากทำให้มันดี
อืม
อืม
อืมอืม
คิดถึงมันตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับ
อืมอืมซึ่งกอล์ฟต้องการต้องการสิ่งเหล่านี้
ใช่ครับให้
มากกว่ากีฬาอื่นๆเป็นพิเศษอะไรอะตรงนั้นอะ มีปัญหาอะไรกับเกี๊ยว เข้าปากไม่หมดเหรอ แล้วมันก็พยายามสู้มันก็พยายามยัดเข้าอยู่นั่นน่ะเราไม่ต้องยัดทุกอย่างเข้าปากเข้าใจไหมเจน
เมื่อกี้หนูกัดแล้วแล้วไอ้อันที่มันเลยออกมา
แล้วไงแล้วมันแตกเหรอ เออมันเลยก็ไม่
มันมันจะลงนี่ ก็เลยพยายามเอาเข้าแต่มันก็ไม่เข้า
ยัดเข้าไปให้หมด
ไม่หมดก็อ่อนอยู่ดี
เพราะว่ากันว่ากอล์ฟเป็นกีฬาที่ยากอันดับสองของโลกรองจาก เอฟ วัน
อืมถ้าถ้าพูดอย่างนั้นผมว่าใช่
อืม ถ้าพูดว่าเอฟ วัน ก็เข้าใจได้นะ
ผมว่าใช่ครับเพราะว่าองค์ประกอบมันมีหลายอย่างครับ
อืม อืม
มีเรามีโชคและมี mindset
อืม
สำคัญสุด
ตรงนี้กูยังไม่มี อืม
ไม่อันนี้อันนี้จริงๆอ่ะอันนี้คือตามหลักเลยคือกีฬาอื่นเนี่ยเวลาเราทำอะไรก็ตามถ้าเล่นบอล
อืม อ่ะ
มันไม่ใช่แค่เรามีเพื่อนร่วมทีมด้วยใช่ไหมครับหรือถ้ามองเป็นการออกกำลังกายยกเวท
อ่ามันมีเพื่อนร่วมทีม อืม
ยกดีไม่ดีอยู่ที่เราเราได้กอล์ฟเนี่ยเราตื่นไปปุ๊บนอกจากเราจะต้องจัดการกับร่างกายตัวเองแล้วลมฟ้า
อืมอืม
อืม
feeling ตีๆอยู่เพื่อนแซวเอ้ยขึ้นมาอะไรเงี้ยมันมีหลายอย่างที่ที่ที่มาแทรกเพราะฉะนั้นกอล์ฟผมจะชอบบอกว่ากอล์ฟเหมือนเกมที่เป็นกีฬานั่นแหละมันถึงยากเหมือน
อืมอืม
เอฟ วัน ผมว่า
อืมเกี๊ยวเหนียวไปหน่อย
ได้แล้ว นึกว่านึกว่าจะพูดอะไร มันอ่อนได้ไหมเดี๋ยวร้านเขาเสียใจ
หึ ไม่มันมันตากลมแล้วมั้งเราซื้อมานานแล้วไง
อ่ะมันนานไง
ใช่
เฮ้ยเผื่อกินอันแผ่นหรือเปล่าเพราะอันกลมๆมันกรอบอยู่นะ
เอ้าเหรอกูไปโดนอันเหนียวเหรอใช่กูเอ้า
อันแท่งๆอ่ะ อืม
เอ้ยกูใส่ร้ายเขาเปล่าวะเนี่ย
ไหนลองใหม่สิ
ลอง
เพราะเมื่อกี้ดูกัดก็กรอบนะ
อืม อืมอันนี้กรอบกว่า
อืม
อืมอ่าบางบางรุ่นบางรุ่น
พี่เจมลองหูหมูยังคะ
ยังเลยครับเนี่ย
อืม
ได้ลองเลย
แนะนำเอาชิ้นหงี้ก็ได้กึบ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 กินอะไรกึบกึบได้ไหมแบบ
ได้ครับ ได้ครับ
เอ็นแบบประมาณนั้นหูหมูนี่คือหูหมูครั้งแรกของเจมมาครับ
ได้ครับ
เอ๊เหมือนไม่
เหมือนเหมือนไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยชอบ
ถ้าเอ็นพิงอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยจะไม่ค่อย
เหมือนไม่ค่อยชอบเหมือน
ไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่
เหมือนคิดคิดอยู่
คล้ายๆไอโบเหมือนกันไอโบมันจะไม่พูดอะไรเวลามันจะเคี้ยวเข้าไปแล้วมันรู้สึกไม่โอเคนะ texture
พิงก็จะพิง
ก็จะแบบอืมอืมครั้งเดียวเนาะ
ครับครั้งเดียวครับ
เห็นว่าเจมส์ทำช่องด้วย
อืมใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมอ่า
ชื่อช่อง Auto Skin Drive ครับทำรายการชื่อ Let's Drive ผมเป็นคนชอบขับรถ อีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบคือชอบขับรถ
อืม
ชอบเรียนรู้เกี่ยวกับรถ เพราะฉะนั้นผมมีความฝันว่าผมอยากจะขับรถให้ได้หลาย
อืม
ๆ คัน เป็นคนชอบแบบนั้น คือแบบเห็นว่าเออฉันไม่เคยขับคันนี้อยากลองจังเลยอะไรอย่างงี้
อ๋อเหรอ
ก็เลยทำเป็น season season ครับซีซั่นแรกก็คือทำไป สิบ กว่า อี พี มั้งครับ ก็คือลองหลาย
อืม
ๆ คันที่เราไม่เคยขับ ในรายการเนี่ยก็คือรีวิวรถในแบบของผม แล้วก็ทำกิจกรรมที่เราก็อยากจะไปทำยกตัวอย่างอย่างเช่นมี
อืม อืม
อี พี หนึ่งแบบพาหมาที่บ้านเนี่ยมี เจ็ดตัวไปเที่ยวพร้อมรถคันหนึ่งอะไรอย่างนี้
อืม อ่า อ่าอ่า
หรือไม่ก็ อี พี แรกเลยก็คือขับ Lamborghini คันหนึ่งแล้วก็ไปยิงธนู
อืม
ล่าสุดก็น่าจะเป็นขับรถไฟฟ้าไปเที่ยวเขาใหญ่
อ่า
มีไปฮ่องกงด้วยมีไปฮ่องกงใช่
อ๋อเหรอ
อ๋อไปขับที่นู่นด้วย
ไปฮ่องกงขับรถที่ฮ่องกงด้วย
ขับที่นู่น
แล้วก็มีไปอิตาลีตอนช่วงงานแต่งของพี่หมากกับคิม รายการก็คือจะเป็น feel ว่าแบบเออได้ไปเที่ยวขับรถแล้วก็ทำกิจกรรมที่เราชอบทำแล้วก็จะมีเพื่อนไปด้วย
ได้ลองขับรถด้วย อ่ะเป็นยังไงเจมได้มีโอกาสพาพี่เจมมาออกค่าย
ต้องถามพี่เจมส์ไหม <laughs> ว่าเขาเป็นยังไง
ถามเจมก่อนถามเจมก่อนว่าเจอเจอพี่เจมเป็นยังไงบ้างเพราะว่าทีมงานเราก็ตื่นเต้นกับการได้เจอเจมวันนี้
รีบ
ผมก็ตื่นเต้นครับ
อ่าเป็นไงเจอเจมตัวจริง
ก็ไปทุกเทปก็สนุกวันนี้มาก็สนุกหนูก็ไม่เคยกางเต็นท์เหมือนกัน
อ่า อืม
อันนี้ก็ครั้งแรกของหนูเหมือนกันซึ่ง
ครับ
แล้วเจอเจอพี่เจมครั้งแรกมั้ย
เจอพี่เจมส์ครั้งแรก
อ่
ครับ
ซึ่งรู้สึกว่านอนโรงแรม
า ดีกว่า
<laughs> สำหรับหนู
เจอพี่เจมส์นอนโรงแรมคือ
เออเขาถามว่าเจอพี่เจมเป็นยังไง
ไม่ใช่หนูหมายถึงว่า
คือกูถามแต่แรกว่าเจอพี่เจมเป็นยังไงมันก็บอกเออมันเคยมากางเต็นท์ครั้งแรกก็กูถามว่าเจอพี่เจมครั้งแรกเป็นยังไง
กางเต็นท์ แต่ว่า อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่
เจอพี่เจมส์นอนโรงแรม
นอนโรงแรมดีกว่าเออ
คือเจอพี่เจมส์ครั้งแรกสนุกดี
อ่า
อื
คือพี่เจมส์ดูคุยคุยเก่งกว่าที่คิด
ม
ใช่นี่
นะ แล้วข้ามมาเรื่องเต็นท์ <laughs> ก็
อืม
อ๋
คือ
เต็นท์ไม่ได้อยากรู้เต็นท์ไม่ได้อยากรู้แล้ว
อ
อ๋อโอเค
พอคราวนี้เต็นท์ไม่ได้ถามเออเต็นท์ไม่ได้ถาม
โอเคโอเค อ่ะก็เต็นท์หาพี่เจมส์
อ่าต้องถามพี่เจมส์อ่ะพี่เจมส์ได้มาลองกางเต็นท์เป็นยังไงบ้าง
เออ ถ้าพูดถึงเต็นท์นะครับก็คือคิดว่าคิดว่าจะต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้แต่
อืม อืมอืม
คงยังอยากไปแคมปิ้งอยู่
อืม
คือยังอยากนอนให้ได้สักคืนนึง
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พิสูจน์ว่าชอบจริงๆไหมถ้า
ค่ะ
อืม
ชอบจริงๆก็อาจจะเริ่มทำมากขึ้นครับผมส่วนเรื่องมาออกรายการวันนี้ผมบอกเลยว่าผมดีใจมากๆ
อืม อ
happy เพราะว่า
ืมหอมมากเลยไหม
ผมดีใจมากว่าจริงๆในปีนี้ยังรู้สึกแบบเออดีจังช่วงโปรโมทก่อนหน้านี้ละครเพิ่ง
อืม
on ไปใช่ไหมครับแล้วก็เออคิดว่าโหดีจังเลยช่วงนี้แบบเวลาโปรโมทละครเราได้แบบไปโปรโมททำรายการหลายๆ
อ่าอ่า อ่า
ค่ะ
รายการอะไรเงี้ย
ไปเจอกันนู้นและกันนี้
เราก็ได้แบบ express ได้เล่าเรื่องที่เราเองปกติก็บางทีก็ลืมไปแล้วนึกขึ้นมาได้ก็เล่าอย่างวันนี้เราก็เล่าหลายอย่างที่เราก็ไม่เคยเล่ามาก่อนและที่สำคัญคือได้มาเจอแบบพี่ๆด้วยอะไรเงี้ยได้มาเจอ
อืม อืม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  อืม
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
รู้สึก
ได้มาเจอเฮียอีกรอบนึงเนี่ยผมก็ดีใจอะไรเงี้ยครับ
ครับครับ
เรารู้สึกว่าเราเองก็เวลาเราผ่อนคลายเราเล่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เราไม่เคยเล่าอ่ะคนดูก็จะได้แบบ
อืม ได้อีกมุมหนึ่งเขาก็ได้ยินครั้งแรกเหมือนกัน
เออ ได้ยินมุมใหม่ๆแล้วก็ได้ยินได้เห็นผมในมุมที่มันแบบอีกแบบหนึ่งอะครับคือคนจะมักจะคิดว่าเราอะซีเรียสเรา
อืม อืมอืม
official เรานู่นเรานี่แต่ว่าการที่ผมจะแบบปล่อยจอยได้เต็มที่เนี่ยก็คือต้องขึ้นอยู่กับว่าเราอยู่กับใครด้วยเพราะฉะนั้นขอบคุณมากๆที่เชิญผมมาวันนี้ครับ
ใช่ อืม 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 โอ้สุดยอด เป็นแขกรับเชิญที่ปิดรายการ Survey ได้อย่างงดงามที่สุดนะช่วงนี้มีผลงานอะไรที่กำลังจะได้โปรโมทบ้าง
มีครับมีหนังเรื่องนาคบันครับได้ดูปีหน้าช่วงน่าจะประมาณกุมภาครับผมเป็นหนังเกี่ยวกับพญานาคพญานาคใช่แล้วก็ในเรื่องนี้ก็มีมีผมมีนางเอกใหม่ที่ชื่อน้องมีย่าแล้วมีพี่นกสินใจครับ
อืม โห อืม โห อ่าเดี๋ยว
อืม
ก็คือเป็น feel แบบ
รอดู
thriller อะไรเงี้ยรอดูได้เลยครับแล้วก็น่านฟ้าชลาลัยจบไปแล้วก็ดูย้อนหลัง
อ่า อืม
ย้อนหลัง
ได้ครับ
ครับ
ได้
ผมใช่แล้วก็ดูเห็นผมในทุกแพลตฟอร์มแล้วกันมาลุ้นกันว่าปีนี้ผมจะมีทำรายการของตัวเองอีกหรือเปล่า
อ่า
<laughs> จะมีโอกาส
ช่องช่องช่องอะไรเดี๋ยวเขาไป sub รอไว้ก่อน
Auto Skin Drive ครับผม
Auto Skin Drive
โอเค
ใช่ใช่
โอเค
เทปนี้จะ on ใกล้ๆปีใหม่ค่ะพี่เจมส์อวยพรปีใหม่คนดูให้หน่อย
อืม
อวยพรนะครับทุกคนที่เป็นแฟนๆนะครับก็คือ
ครับ ครับ
Happy New Year นะครับสวัสดีปีใหม่
ครับ
Merry Christmas and Happy New Year แล้วกันขอให้แบบเป็นปีที่ดีนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนแบบมีแต่ความสุขแล้วกันแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรที่แบบเราทำให้ทุกคนแบบ
ครับ
happy ได้หรือว่าอะไรก็ตามที่เราพูดแล้วทำให้ทุกคนแบบมีความสุขได้เนี่ยเป็นเป็นผมบอกเลยว่าเป็นสิ่งที่ผม
อืม
happy มากๆ
อืมอืม
แค่นิดนึงที่ผมทำให้ทุกคน happy ได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามแบบเจอกันก็บอกกันได้นะครับทักกันได้ว่าเออเนี่ยดูอันนี้แล้ว
อืม อืมอืม
happy ผมจะมีความสุขมากๆครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสเจอกันเร็วๆนี้นะครับสวัสดีครับ
อืม ครับอ่ะโอเคเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองอ่าก็อย่าให้มันหนักไปปีหน้าก็ต้องกลับมาทำงานกันอีกกินเหล้ากินอะไรก็อย่าไปขับรถขับลาขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้
แล้วหนูจะไปอวยพรใคร
เอาแล้วเอาแล้ว
อ้าว
เอาอีกแล้วจะ
ปีสวยๆปี
ต้อง
ส่ง
สวยๆนะเดี๋ยวเราจะปิดรายการด้วยคำอวยพรจากเจนนะครับถ้าโลกนี้ไม่มี
สักหน่อยต้องสักหน่อย ใช่ครับ
GPS Survey กับคุณเจนเรมี่
แย่
เชิญฮะ
ก็ใครที่กลับต่างจังหวัดก็ดูวันให้ดีค่ะขอให้รถไม่ติด
อ่า
บ๊ายบาย
functional มากๆเลยอ่ะเป็นการอวยพรแบบ functional อ่ะแบบ
อ้าวทุกคนต้องการนะกลับบ้านโดยรถไม่ติด
อ่าดูวันดีๆครับดูวันดีๆโอเค
แล้วถ้าเกิดจะรู้ว่ารถไม่ติดต้องเปิด GPS ไหมครับ
เปิดหน่อยค่ะ เปิดหน่อย